ขอบอกได้ไหมฮะ
เมายามา
ที่เรา
ไม่สบาย
ดมกาวมานะฮะวันนี้
ตัวกลาง สาวเต็มกายหาผู้ชายแย่รู้ไม่มี
ว้าว
ถูกใจ
เมื่อคืนฝันดีหนัก ฝันว่าพบผู้ชายยอด
เออเออเออ
พาไปเที่ยวดูหนัง
โอ้โห
ไปไหนต่อ
การฟังมา
พาไปนั่ง
อ๋อ
แล้วพอไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้หน่อยสิ
เสียบตรงไหน
อยากรู้กันตั้งหลายหนนะ
อ๋อ
ตั้งหน้าหก
ว่าไงต่อ
ตกใจตื่นมาปวดฉี่
โอ้โห
เอาแย่ฉี่
เออ
อันนี้ปวดฉี่
ค่ะปวดฉี่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วไป
วาเลนไทน์นี้ยังไม่ได้สักหลอกเลยนะคะ สนใจนะเข้าเซเว่นซื้อให้ดิฉัน1 กล่องนะคะได้3 ดอกนะ
ได้ครับได้ครับ
ดอกไม้เหรอ
นั่นแหละดอก
อ๋อ
นะดอกบางทีก็มีหนามนะ คือผมบ้าง
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
ค่ะนะบางทีก็ผิวเรียบคือเด็ดหนามออกแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่นะฮะ
ตกใจตื่นมาปวดฉี่
โอ้ อาการนี้ผมว่าเป็นนิ้ว
แหม ฮะ
ไม่เกี่ยวกับเรา ไม่เกี่ยวกับเรา
เรียกนะคะ
เขาบอกว่าอีเก๋มานี่หน่อย
ได้
แหม
ผมเรียกพี่ทางนี้
อ๋อเรื่องนี้ครับ
เสียดายจัง
อ๋อเออ
กำลังมัน สวัสดีค่ะ
โอ้ตีห้าไปเลย
ไปถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องความอัญชลี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิบน่ารักน่าจิก เรียกมาออกรอซ้อมดูเป็นร่างเราเลยนะมาทำสนองความดี แต่ว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะแก้ผ้า
ว้าว
จากคิดแล้วก็โดดปับอาเด้งลาเด้งลา ต้องจับเขาดี ตกใจตื่นมาปวด
เฮ้ยปวดฉี่แก้อะไรเราไม่ให้ไม่ใช่ไม่ต้อง
ค่ะ
อะไรก่อนนะฮะ
ปวด
ขี้แข็งน่าดูนะฮะวันนี้
แหม
แหม
เสียดายจัง โอ้ยปวดฉี่
ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวมาก
แหม เสียดายจัง กำลัง
โอ้โห